สาเหตุหนึ่งของการเกิดฝุ่นบนท้องถนนนั้นเกิดขึ้นจากการใช้เครื่องยนต์ที่เผาไหม้เชื้อเพลิงทั้งเบนซินดีเซลแบบไม่สมบูรณ์และก่อให้เกิดปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ในเมืองครับสังเกตได้ว่าบริเวณที่มีการจราจรติดขัดมักจะมีอากาศที่ขมุกขมัวทั้งควันจากท่อไอเสียรถยนต์หรือการเสียดสีของยางกับพื้นถนนจนทำให้เกิดฝุ่นละอองขึ้นได้ครับดังนั้นจึงควรหมั่นตรวจเช็คเครื่องยนต์เช็คหัวฉีดและปั๊มหัวฉีดน้ำมันให้อยู่ในสภาพที่ดีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่กำหนดทำความสะอาดไส้กรองอากาศอย่างสม่ำเสมอและไม่บรรทุกน้ำหนักเกินสมรรถนะของรถที่ทำให้ต้องใช้กำลังเร่งเครื่องยนต์ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ได้ครับดังนั้นหากเราช่วยในการลดปัญหาการจราจรติดขัดลงได้ด้วยการใช้ M-Flow วิ่งฉิวไร้ไม้กั้นก็ยังสามารถช่วยในการลดปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง